สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมมีข่าวดีของคุณธีระธัญไพบูลย์ ซึ่งพวกเราทุกคนก็ทราบดีครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งอำลาจอการจัดรายการข่าวทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 มาหมาดๆครับ ก็ดีเหมือนกันครับว่าคุณธีระจะได้มาทุ่มเท กับการจัดทำรายการข่าวคู่กับคุณกนกที่ช่อง Top News TV อย่างเต็มที่ และในวันนี้ก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณธีระ คุณธีระธัญไพบูลย์ชื่อเล่นฮุยหรือเสีย เป็นนักข่าวชาวไทย เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2514 ที่กรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย และจบการศึกษาระดับปริญญาจากคณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิทยุและโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ชีวิตส่วนตัวสมรสแล้วกับภรรยาชื่อชื่นกมล มีบุตรชายหนึ่งคน คนที่คลอดไปเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2550 ให้ชื่อว่าที โดยย่อมาจากชื่อของตัวเอง ซึ่งชื่นชอบทีมลิเวอร์พูล ธีระเริ่มงานฝ่ายข่าวในตำแหน่งผู้ช่วยผู้ผลิตรายการที่ไทยสกายทีวี ต่อมาเข้าร่วมงานกับ Nation TV ในตำแหน่งผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ ในรายการ Nation News Talk และทำข่าวนอกสถานที่ เช่น ข่าวการเมือง ข่าวอาชญากรรม ต่อมาเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น เมื่อได้มาดำเนินรายการเก็บตกจากเนชั่น ช่วงเข้าคู่กับกนกรักวงศ์สกุล แทนที่สรยุทธสุทัศนจินดา ที่ลาออกไปอย่างกระทันหันเมื่อเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2546 ปัจจุบันอ่านข่าวในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ร่วมกับวราพรสมพงษ์และปวินามัยบ่ายคล้อยทางช่อง 3 HD แต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็ได้ลาออกทั้งคณะ และดำเนินรายการเช้าข่าวเข้มและเล่าข่าวข้นคู่กับกนกรักวงศ์สกุลทาง Top News TV และในวันแม่ปีพ.ศ. 2551 เขาได้รับเลือกเป็นลูกกตัญญูแห่งปี ก็ขอให้คุณธีระธัญไพบูลย์มีความสุข มีความเจริญ มีความแข็งแรง สามารถที่จะนำเสนอข่าวสารที่เป็นจริง เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์ประเทศชาติของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ